สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy
Watch my
ไม่ใช่ติ่ง
ไม่ใช่ เปล่าโอ้
โอ๊ย
ย
ชุดผิดสีพูดไม่เข้าผิดช่วงโอ้ยงงมาก
ก็จะ WatchWhy รีวิวรีวิวอะไรวะ
ทุกคนอย่า
ก็เห็นหน้ามา ยู เอ็น อ๋อไม่ใช่นะ
วันพุธนี้นะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ชุดม่วงเพราะว่าแทรกคิวจริงๆ
ใช
แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากทำอันนี้มาตั้งนานแล้ว
่ อื
ครับ
ม
ก็คือการที่น้องบางทันเนี่ยได้ไปโชว์ใน
อือหือ
ยู เอ็น
ใช่ ยู เอ็นจี
เราบอกเลยว่า
เอ นะคะ
UNGA
จึ้งมากนะคะ
ใช
ก็คือ่มันเป็นโอกาสน้อยมากเนาะที่
ถูกต้อง
วงแบบ จะได้ไปแบบไปเต้นไปร้องอะไรกันในแบบสถานที่ที่มันแบบยิ่งให่ญ่ขนาดนี้นะคะ
ใช่ ในที่ใช
อาจจะมีแต่อาจจะเป็นที่ปิดไม่ได้เป็น Public ขนาด
ถูก
ใช
นี้เนาะที่แบบว่าแบบ
ต้อง
่
United States United Nation
ก็เลยรู้สึก ว่าโอ้ยอยากดูอ่ะ อยากดูว่าเขาจะ perform ออกมาเป็นยัง
เออ มันจะ perform perform มาเป็นยังไง
ไง แล้วก็มีน้องๆขอกันมาแบบเยอะมากเลยรู้สึก
ใช่
โอเคทำให้นะคะก็คือ permission to dance เรายังไม่ได้ทำ
อื ม
perf อะไรเท่าไหร่ด้วย
ใช่
อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาจะ
ไป
perf ออกมาเป็นยังไงนะคะ
ในสมัชอะไรนะ
อย่าลืมตามไปดูใน Facebook นะ ไป
United Nations เอ้ยน่ารั
โอ้ดีอ่ะ
กอืม
จบเร็วมาก
เออ
โอ้ยอย่าลืมตามไปดูเต็มๆใน Facebook นะทุกคน
ใช
อืม
่
Oh my god
ดูเหมือนได้ fulfill อะไรในจิตใจเนาะพอได้ดูอะไรแบบเนี้ย
มึงชอบนะกูรู้สึกว่ามันดู
คือเราอะไม่คิดว่ามันจะเป็นอันเดียวกันเว้ย
แบบ
คือเราอะเห็นคลิป
หรอ
cut อันอันท้ายเนี่ย
อืมอืมอืม
เห็นเหมือนเห็นหลายอันเหมือนกัน
อันท้ายเนี่ยเออแล้วเรา retweet เยอะมากเลยเพราะเราชอบ moment มันมาก แต่ไม่คิดว่ามันเป็นคลิปเดียวกันกับที่สิงมาจากเต้นอยู่ข้างในฮอลล์ด้วย
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหม ในหอประชุมใช่ไหม
ดีมาก ถึงว่าทุกคนอยากให้ดู เออมัน
อืม
เราว่ามันเป็นโอกาสที่น้อยมาก
ใช
ไม่มีเลย่ไหมใครที่ได้ไปแสดงในสถานที่แบบนี้
ไม่ค่อยมั้ง ใช่ถ้าจะฝั่ง
มันไม่ใช่สถานที่ที่เป็นแบบ
อืมเขา
อืม
คิดออกไหม
ไว้ผู้นำเขาก็มาประชุมอะเนาะ
ใช่ ผู้นำประเทศหลากหลาย
เป็น งานที่ค่อน
ใช
ประเทศ
ข้างแบบเป็นสถานที่ที่ค่อนข้าง formal มาก
่ ใช่
แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
formal แบบ
ต้อง
ด้วยกับการที่แบบหลาย
อืม
ๆ ประเด็นที่เขาไปพูดคุยกันในนั้นก็ค่อนข้างเป็นแบบ
ถูกต้องและ discuss กันนะ
discuss กันในประเด็นระดับโลกทั้งนั้นนะคะทุกคน
ต้องหาทางออกร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้
ใช่มันคือ
แต่ว่าอะไรคะ
ที่
สหประชาชาติอะแม่
ชาชาติ แล้วก็มันจะเป็นที่ประชุมที่เหมือนหลาย
มันไม่ใช่ธรรมดานะ
ๆ ที่เขาก็จะเอา gift มาเหมือนแบบช่วยร่วมสร้างเงี้ยประตู
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
เงี้ยแคนาดาเขาเป็นคนให้นะคะเจ็ดบาน
ใช่ ถูกต้องมันก็จะ
อืม
มีกิมมิคของแต่ละที่
เป็นกิมมิคต่าง
ถ้าใครได้เคยไปดูคลิปจริง ๆ แบบการพาทัวร์สถานที่นั้นก็มีสิ่งของของแต่ละประเทศไป
ๆใช
ใช่ของแต่ละประเทศที่เอาไป่ให้
แลกเปลี่ยนแล้วก็ ของไทยเราก็มีนะเป็นแบบเป็นเรือ
จำไม่ได้ว่าเป็นอะไรเนาะเป็นเรือไอ้นี้ใช่ไหม
สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย
สปนงผู้ห้อย
แต่ว่ามันเป็น
เออใช่ใช่
ดูของพี่ฟาโรสใช่ไหม
ที่มันเป็น ใช่ใช่
อ่ะพี่
ทำด้วย
ใช่
ฟาโรส
ทองสักอย่างป่ะ
สัก
something
เออ
อย่าง
ใช่ ก็คือแต่ละประเทศเขาก็จะมีแบบน้องคนที่เข้าอยู่ร่วมในยู
อืม
เอ็น กี่กี่ประเทศก็ไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละ
แล้วก็มีธงที่แบบธงแต่ละประเทศที่ยังเข้าร่วมอยู่ใน
ใช
ยูเอ็น
่
อยู่อะไรเงี้ยเนาะ
เฮ้ยมันดีมาก
แล้วว่าเราอะเราชอบตรงที่ว่าเขา BTS อีกแล้วอะที่โดนแบบที่ได้เป็นแบบคนที่ไปบุกเบิกหรือการ break culture ต่างๆ ในเรื่องของแบบ
อืม
ในเรื่องของความรู้สึกของอย่างเราอะเราเราอาจจะอยู่ในเมืองไทยที่ค่อนข้างแบบว่าถูกสั่งสอนมาให้ดูแบบว่า fix culture fix ทุกอย่างเอาไว้อะ
พอเรื่อง entertainment เรามันไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือไง
ว่าการใช่นะใช่แล้วแล้วเรื่องของงานหอประชุมด้วยเนี่ยเราจะตั้งคำถามคำแรกเลยว่าแล้วเขาจะอนุญาตไหมมันจะดูเหมาะสมหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วสถานที่คือสถานที่อะ
อืม
อืม
ถ้าวันนี้คือ BTS เข้าไปทำอันเนี้ยมามันทำให้ทุกอย่างมันดูคลี่คลายมันดูผ่อนคลายมันดูแบบ
ใช
มันดูมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันดู
่
relax ขึ้นอะเราว่า location มันแบบ
ประเทศที่มันแบบ civilize แล้วอะเนาะ
ใช
ใช่
<laughs> มัน่ก็
มันดู relax เราสำหรับเรามันให้ที่เราจะร้องไห้เรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันออกมา
สามารถทำอะไรแบบนี้ได้
dance แล้วทุกที่มันสามารถเต้นได้จริงๆวันนี้แบบทุกคนที่
เออ
relax ได้มึงเลิกเครียดโลกใบนี้ Hello World เลิกเครียดได้แล้วเราแบบ
Don't need permission to dance แล้วนะ
เรา แค่ใช้ชีวิตแล้วก็มีความสุขแค่นั้น
เนาะ
ใช
เอง
แค่นั้น
เออล่องลองทำดูแล้วพี่แบบ
เพลงมันฮิวใจอยู่แล้วด้วยเนื้อหาด้วยทุกอย่าง
เนาะ
เราเห็นอันนี้ที่นี่ป้าที่เหมือนคนคนที่ใช้ภาษามือเป็นนักข่าว
แล้วอืม
ใช่ที่
ภาษามืออะ
อืม
คนที่เขาแปลอะที่เขาดูคลิปเนี้ย
แปลแล้วเขาดูคลิปนี้แล้วเขาหัวเราะเขาเต้นอะออกมาหรือสักอย่างเขา
อื
เขายิ้มมากเลยอะ
ชอบแล้วเราเราดูคัดอันนั้นมาแล้วรู้สึกว่าเอออันนี้นี่หว่าใช่จำได้แล้วแบบเออเราชอบ
เออ รีไปหลายอันมากเกี่ยวกับคลิปเนี้ยแต่ไม่คิดว่ามันคือคลิปนี้แอบตกใจนิดนึง
เออแบบ แล้วเราชอบนะเรารู้สึกว่าเออมันเขย่าโลกเหมือนกัน
ใช่มันคือการแบบ
เป็นวงบอยแบนด์ที่เขย่าโลกเหมือนกันนะ
จริงคือเรารู้สึกว่าศิลปินเคป๊อปอะเราตามติ่งมาหลายๆวงเราเราภูมิใจกับ
อืม
BTS มากเราดีใจที่เราได้เป็นอาร์มี่คนหนึ่งนะที่
อืม
มีส่วนร่วมในในอะไรก็ไม่รู้อะเส้นทางของเขาแม้ว่าเราจะเป็นแบบตัวเล็กตัวจุ้ม่กับความสำเร็จนี้ของเขาแล้วว่าเฮ้ยมันน่าภูมิใจมันน่าภูมิใจจริงๆแล้วแล้วมันเป็นเหมือนแบบการเบิกทางอย่างที่ไว้ว่ามันคือสัญญาณที่ดีที่แบบ
เส้นทางของเขาเนาะดูเขาเติบโตไปเรื่อยๆใช อืม
มากเลยอ่ะเราชอบมากเลยเราว่าแบบ
เออตลาด ไม่แปลกใจที่ทำไมแบบเคป๊อปถึงเป็นตลาดอุตสาหกรรมที่ทำเงินและและสร้างรายได้ให้ประเทศเกาหลีใต้เขาได้มหาศาลขนาดนั้นเพราะว่าเพราะว่าเขาทำระดับนี้ไงทุกคนคิดออกไหม
ใช่ หนึ่งอันดับหนึ่งถึงสามใช่
เนี่ยเราคือเราชอบเพราะที่เราชอบวงแบบวงบอยแบนด์แบบวงการเคป๊อปเพราะรู้สึกว่าเขาคิดทุกอย่างมา
อืม
อืมเขารู้จุด
อืม
คือการทำงานแบบมันแบบผ่านการคิดผ่านการแบบว่าทุกมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกอ่ะมันรู้สึกท้าทายกับคนทำงานหรือทำงานเบื้องหลังแบบ
แข็งของตัวเองนะ
ใช่มัน challenge ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
เราอ่ะแล้วรู้สึกว่าคนก็สมมติว่าคนทำงานเบื้องหลังอ่ะพอมันเรามีโจทย์ให้เราได้คิดได้ได้ใช้สมองได้แบบไม่ใช่แค่ตื่นเช้ามาแล้วทำงาน
อยู่ในกรอบอืม
อย่างเราไปช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยเราตื่นเช้ามาเราแค่แต่งหน้าแล้วเรากลับบ้านเราเศร้านะเว้ยเราเป็นคนเราจะรู้สึกเราจะนอยตัวเองอะ
อืมไม่ได้ create อะไรใหม่
เรารู้สึกว่าการที่เราได้ทำงานแล้วตื่นเช้ามาได้ create ได้ประชุมได้รู้สึกว่าได้มาระดมสมองเพื่อจะคิดโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์อะ
ๆรังสรรค์อะไรใหม่ๆอืม
มันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกอะมันแล้วเราว่าแบบอย่างวงการเกาหลีใครที่ทำงานในวงการเบื้องหลังเราว่าเขาจะต้องเครียดและสนุกไปในตัว
ใช่
คือเครียดมันต้องเครียดอยู่แล้วทำงานทุกคนมันเครียดอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามันมันสนุกแน่นอนนะมันทำให้รู้สึกว่า
มัน challenge ใหม่ๆแหละอืม
passion เขาสูงด้วยแหละเราว่าทีมเขาอะ
วันนี้เราทำอะไรดีวะมึงแบบเหมือนเราไปประชุมมึงเราทำหมดแล้วอันนี้เราทำแล้วทำอะไรวะมานั่งคิดว่าหาคนใหม่ๆแล้วมันดูเหมือนเป็น
อืม
new generation ที่เข้ามาแบบวงการในแบบเหมือนรอบมันขับเคลื่อนอะอย่างตอนนี้เขาเขาอาจจะมีผู้ใหญ่ที่มีให้ ให้ข้อมูลในเรื่องของความผิดพลาดแล้วก็ในเรื่องของแบบเขาเรียกอะไรเหมือนประวัติข้อมูล Data ข้อมูลทุกอย่างที่เราเคยทำอะไรมาแล้วอะแต่มีคน generation ใหม่แบบพวกเนี้ยเข้ามาเพื่อเอาข้อมูลพวกเนี้ยมาศึกษาและทำให้มันดีขึ้นอะ
เพราะว่าโกเขาชัดด้วยแหละ
อืม
ใช่มันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบ
เขารู้ว่าเขาเขาจะไปตีอะไรแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่แล้ว
เขาก็แบบ
อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญ
มันแบบ มัน
และมาตรฐานเขาถึงด้วย
มันสุดมันสุดมากแบบ
อันนี้กล้าพูดว่ามันไม่ใช่ทุกวงที่จะทำได้จริงๆเรา
อืม
สุดจริงๆอ่ะ
ไม่เคยจัดอะไรเกี่ยวกับบางทันในเรื่องนี้เลยแล้วเรารู้สึกว่าน้องอ่ะกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนเราไม่รู้นะ แต่ละคนอาจจะเข้ามาติ่งน้องในระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน
อืม
อืม
เราก็ไม่ใช่คนที่อยู่กับน้องมาตั้งแต่ day one แต่เราเห็นพัฒนาการของเขาจริงๆ
ใช่
เพราะเราอยู่กับเขามาปีกว่าๆสองปีแล้วเนี่ย
จริง
เรารู้สึกว่าเราเออทุกครั้งที่เราเห็นเขาเติบโตเราดีใจ เราดีใจจริงๆนะ แล้วเรารู้สึกว่าระหว่างทางไม่ได้ราบรื่นอะบางทันโดนแซะโดน
นู่นนี่
inter
โอ้เยอะอยู่
นั่น
fan โดนคือเยอะมากทุกคนแล้ว
นะ
และเรารู้สึกว่าการที่เขาจะไปอยู่ตรงนั้นนะมันแบกหลายๆอย่างขึ้นไปด้วย และการที่เขาได้รับอะไรตอบรับดีๆกลับมา
อืม
การที่เขาแบบเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งเราดีใจ เราดีใจแล้วเป็นกำลังใจให้แบบมากๆจริงๆอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าการที่มันจะไปถึงจุดนั้นมันไม่ง่าย เขาแลกเขาแลกเยอะ เขาเออเขา
เวลาชีวิตต่าง
เขาแลกเยอะเพราะฉะนั้นการที่เขาได้แบบนี้มันมันคือคุ้มค่า
อาจจะเยอะกว่าที่เราคิดอะเนาะ
เราในฐานะแฟนคลับคนนึงเรารู้สึกว่านี่คือเรื่องที่เราสามารถภูมิใจได้
ๆจริง
ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับเขาคนนึง อยากอยากให้ทุกทุกคนตามไปให้กำลังใจกันเนาะ
ที่จองกุกไงที่จองกุกบอกเหมือนเรา retweet อันนึงมาเว้ย
เออ มันเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยอะ
retweet อันนึงมาแล้วที่ที่จองกุกพูดว่าแบบเขาอยากให้อาร์มี่อะภูมิใจแบบว่าว่าเขาอะแบบเหมือนแบบว่าเขาคือเป็นแฟนคลับของแบบ
ใช
BTS
่
เรารู้สึกว่าแบบโอ้ย
ศิลปินต้องการแฟนคลับ
ถ้าศิลปินพูดแบบ
เราก็ต้องการศิลปินมันคือ
เรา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 ชอบ attitude นะเรารู้สึกว่า
ใช่
คนเราตั้งใจทำงานมันต้องมี goal อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ goal ของเขาคือแบ่บทำให้แฟนคลับมีความสุขเป็นเป็นเรื่องที่แบบเออแบบเขานึกถึงคนคนอื่นที่แบบที่วันเนี้ยแบบแฟนคลับทุกคนนะมันมันมันต้องแบบว่ามีมีทั้งมีความสุขไม่มีความสุขมันทั้งแบบมันต้องผ่านชีวิตมาอยู่แล้วกว่าเราจะได้ใช้
ใช
อืม
ชีวิตแต่คืออะไรก็ได้ที่เหมือนวันเนี้ยอย่างอย่างเอิงเงี้ยคือวันวันไหนที่วันเครียดวันที่รู้สึกว่าไม่สบายใจอ่ะไปดู BTS เพื่อแค่ฮีลใจอ่ะมัน
ไม่ต้องอีเอิง
อืม
มันเป็นแบบ
กูนี่แหละ
เออเข้าใจปะมันแบบมันมันเป็น feeling เนี้ยมึงเรารู้สึกว่าเขาเขาก็นึกถึงตรงจุดเนี้ยเขาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองใน
อืม
part ที่แบบวันนี้เขาต้องภูมิใจนะแบบ
เราว่าเราเป็น
อืม
เรามันดูมีกันและกันอ่ะ
แฟนคลับ หน้าที่ของแฟนคลับคือสนับสนุนเขา
ใช่
เลิกตั้งคำถาม เลิกเปรียบเทียบ เลิกทุกอย่างแล้วว่ามันมัน
มันจะชีวิตมันจะมีความสุข
อืม
ใช่เราว่าศิลปินต้องการแค่นั้นคือยินดีไปกับเขา
นะหนูนะ
ดีใจไปกับเขา ไม่ว่าเขาจะขึ้นไปจุดสูงสุด
อืม
หรือเจอเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงอะไร เรามีหน้าที่คือ support เขาเป็นกำลังใจให้เขาอะเราว่าหน้าที่ของแฟนคลับมีแค่นี้แหละ
จริง
และสิ่งที่เราได้รับกลับมามันประเมินค่าไม่ได้ก็คือความสุขที่เขามอบกลับมาให้เราเราว่ามันมันแค่นี้นะ
มันมีความสุขมาก
react เท่ากับมัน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 แค่นี้ปะ
อืมมันมีเขามีกันและกันจริงๆอ่ะแบบมันมี
อืม
มันแค่นี้
ความรู้กันแบบ
แล้วเราก็ภูมิใจมาก ก็เนาะมันคือเขาเรียกว่าอะไร stage ที่น้องไปโชว์หลังจากที่น้องได้รับ
ใช
เลือกไปพูด่ในงาน ยู เอ็น นะคะ
งานประชุมประจำป
เราได้ฟัง speech ไปแล้วไม่รู้เพื่อนๆฟัง
ี
speech ไปยัง
ฟังละ
อย่างฉันยังไม่ฟังเอออยากฟังอยู่นะ
อยากฟัง speech ไหม เราแถมในคลิปนี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบไปทำหลาย
เนาะไป
ได
คลิป
้
ไป
เราเดี๋ยวแถม speech ที่น้องทำมาให้ด้วยเลยในคลิปนี้นะคะ
ไปครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องพูดว่าอะไรบ้าง เราชอบมาก ไป
เอออยากฟังเหมือนกัน
ได้พูดครบด้วย
존경하는 압둘라 샤헤드 제칠십 육 차 유 엔 총회 의 장님,
อ๋อนี่ไงท่านเป็นประธาน ยู เอ็น คนใหม่
안토니오 구테레시 유엔 사무총장님, 문재인 대통령님, 그리고 각국 정상 여러분, 이 자리에 서게 되어 진심으로 영광입니 다.
โอ้เขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยเนาะ
대한민국 대통령 특사 방탄소년 단입니다.
เป็นตัวแทนทูตพิเศษอ๋อโอเค
저희는 오늘 미래 세대의 이야기를 전하기 위해 이 자리에 왔습니다.
เขามีล่ามไหม
ใช่ใช่แต่ปกติคิดว่าแบบ
ไม่มีล่ามไหม
오기 전에
ให้น้อง
จะจะใช้ภาษาอังกฤษ
เขาเป็นตัวแทน
전국의 십 대, 이십
เหรอ
ประธานาธิบดี
대 분들께
เราเลยพูดภาษาเกาหลีทั้งหมดทุกคน
지난 이 년은 어 땠 고 또 지금은 어떤 세상을 살아가고 있는지 물어보았는데요. 어떤 대답들이 있었는지 진 씨가 소개해 주시겠습니다.
네, 같이 한번 보실까요? 보는 것만으로도 기분 좋은 에너지가 느껴지지 않나요? 어, 지난 이 년은 사실 저도 당혹스럽고 막막한 기분이 들 때가 있었는데 그렇더라도 Let's live on, 지금을 잘 살아가자 라고 외치는 분들이 있었습니다.
네, 가장 다양한 것을 도전할 수 있는 시기에 멈춰만 있을 수는 없으니까요. 솔직히 처음에는 어, 누구를 탓할 수도 없고 억울하셨을 겁니다. 어, 나는 어제와 똑같은데 한순간에 평행세계에 온 것처럼 세상이 변해버렸으니까요.
입학식, 졸업식이 취소가 됐다는 소식도 들었습니다. 인생에서 꼭 기념해야 하고 기념하고픈 순간이셨을 텐데 많이 안타깝고 아쉬우셨을 것 같습니다. 저희들 같은 경우에도 오랫동안 열심히 준비한 콘서트 투어가 취소가 되면서 정말 많이 속상도 하고 저희가 완성하고 싶었던 순간을 한동안 계속 그리워했던 것 같습니다.
네, 맞습니다. 어, 코로나로 잃어버린 것들에 대한 일종의 애도가 필요한 시간이었습니다. 네, 그동안 당연하다고 여겼던 순간순간의 소중함을 다시 한번 깨닫는 시간이었습니다.
방금 이제 슈가 씨께서 어, 당연하게 여겼던 소중한 것들에 대해서 얘기해 주셨는데요. 어, 저희의 질문에도 소중했던 순간이 담긴 어, 사진들로 답변해 주신 분들이 많았습니다. 특히
น่ารักมาก
이 자연과 함께한 사진들을 많이 보내주셨는데 이 년 동안 어, 자연을 느끼고 가꾸면서 어, 시간을 더 특별하게 느끼시지 않았나 생각이 듭니다.
그렇네요. 근데 지구에서 우리에게 남은 시간이 얼마 안 남은 것 같은 불안감이 들어서인 걸까요? 방금 우리가 애도해야 했던 것들에 대해 이야기해봤는데 지구에 대한 애도는 정말 생각하고 싶지도 않네요. 기후변화가 중요한 문제라는 건 다들 공감하시지만 어떤 게 최선의 해결 방법이라고 이야기하는 건 정말 쉽지 않더라고요.
단정지어 말하기엔 어려운 주제인 것 같아요.
맞습니다. 사실 어려운 이야기입니다. 하지만 이 자리에 오기 위해 준비하는 동안 저희가 알게 됐던 것은 환경 문제에 진심으로 관심을 가지고 또 전공으로 택해서 공부하는 학생분들이 굉장히 많다는 사실이었습니다. 아무도 겪어보지 않은 미래이고 거기서는 우리들이 채워갈 시간이 더 많기 때문에 어떤 방식으로 살아가는 게 맞을지 스스로 답을 찾아보고 계신 거였습니다.
그러니까 우리의 미래에 대해 너무 어둡게만 생각하진 않으셨으면 좋겠습니다. 앞으로의 세상을 위해 직접 고민하고 노력하고 길을 찾고 있는 분들도 계실 테니까요. 우리가 주인공인 이야기의 페이지가 한참 남았는데 벌써부터 엔딩이 정해진 것처럼 말하진 않으셨으면 좋겠습니다.
물론 나름 준비가 됐더라도 세상이 멈춰있는 기분이 들 때도 있고 길을 완전히 잃어버린 것 같은 느낌이 들 때도 있습니다. 저희도 그랬던 때가 있었고요.
그래서 지금은 십 대, 이십 대들을 코로나 lost generation으로 부르기도 한다고 들었습니다. 가장 다양한 기회와 시도가 필요한 시기에 길을 잃게 되었다는 의미에서요. 그런데 어른들 눈에 보이지 않는다고 해서 길을 잃었다고 말할 수 있을까요?
네, 사진을 함께 보시겠습니다. 어, 온라인 공간에서 새로운 방식으로 어, 친구들과 만남을 이어가고 새롭게 공부를 시작하고 또 앞으로의 죄송합니다. 새롭게 공부를 시작하고 더 건강하게 살아가기 위해 노력하시는 분들이 많습니다.
สู้
어, 이것은 길을 잃었다기보다 새롭게 용기 내고 도전 중인 모습으로 보여집니다.
네, 그런 의미에서 어, Lost Generation이 아니라 Welcome Generation이라는 이름이 더 잘 어울린 것 같습니다.
The Generations.
변화에 겁먹기보단 welcome이라고 말하면서 앞으로 걸어나가는 세대라는 의미에서요.
ชอบมากเนี่ย
맞습니다. 가능성과 희망을 믿고 있으면 예상 밖의 상황에서도 길을 잃는 것이 아니라 더 새로운 길을 발견하게 될 것이라고 믿어 의심치 않습니다.
네, 우리가 택하는 방법들 중에 완벽하지 않은 것들도 분명하게 있겠지만 그렇다고 해서 할 수 있는 게 아무것도 없을 거라고 생각하진 않습니다.
중요한 건 변화 앞에서 어떤 선택을 하느냐 아닐까요? 저희가 유엔에 온다는 소식을 듣고 정말 많은 분들이 백신 접종을 했는지 궁금해하시더라고요. 이 자리를 빌려 말씀드리면 저희 일곱 명 모두 백신을 맞았습니다.
백신 접종은 저희를 기다리는 팬들을 만나기 위해서 그리고 이 자리에 오기 위해 끊어야 하는 일종의 티켓 같은 거였다고 생각하고 있습니다. 오늘 전해드린 메시지처럼 우리는 우리가 지금 할 수 있는 것들을 하고 있는 중이니까요.
백신 접종도 그렇고 새로운 일상을 이어나가기 위한 노력들이 계속되고 있으니까
อืม
우리 곧 얼굴을 마주하고 만날 날이 멀지 않은 것 같습니다. 그때까지 모두 긍정적인 에너지로 다시 반겼으면 좋겠습니다.
세상이 멈춘 줄 알았는데 분명히 조금씩 앞으로 나아가고 있습니다. 모든 선택은 그 선택이 곧 변화의 시작이라고 믿고 있습니다. 엔딩이 아니라요.
อืม
새롭게 시작되는 세상에서 모두에게 서로에게 welcome이라고 말해줄 수 있었으면 좋겠습니다. 이제 저희가 들려드릴 Permission to Dance는 모두에게 미리 전하고 싶은 저희의 welcome 인사입니다.
อืมน่ารัก
เป็น speech ส่งไปเพลงว่าตะกี้นั่นเองนะคะทุกคน
อื ม
ตามนั้น
นั่นนะพี่นำจุนแบบ
ดี
ด
เราว่ามันเป็นการกดดันมากทุกคน
ี
ไม่ใช่แค่แฟนคลับกดดันนะ บีที
ดูเห็นเห็นหน้าก็รู้แล้วนะ
เอสอะ กดดันนะ
มึง
ทุกคนการที่อยู่ดีๆได้พูดอยู่กับผู้นำประเทศกี่ประเทศทั่วโลกตรงนั้นเจ็ดสิบหกไหม
ผู้นำนะ ผู้นำ มันก็ มันก็สั่นอยู่นะ
ถึงจะใช้ภาษาตัวเองก็เหอะมึง
มึงมันสั่นมากแล้วเขาไปในฐานะตัวแทนของประเทศเขาอะ
เออทูตทูตพิเศษนะคะ
โนทุกคนคิดออกปะ
ตัวแทนคนกี่ล้านคน
ตัวแทนของประธานาธิบดีตัวแทนของคนกี่ล้านคนในประเทศเขา
ประชาชนกี่ล้านคนในเกาหลี
มันไม่ใช่แบบสิ่งที่เขาทำมาทุกวันก็คือการเต้นการร้องนึกออกปะ <laughs> มัน
ใช่เพราะฉะนั้นคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องที่ยาก
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ
และสิ่งที่เราคาดหวังก็คือสิ่งที่เขาพูดมันมันยาก
อืม
ทุกคนประเด็นเรื่องโควิดมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและ
sensitive มาก
อืม
sensitive มากนะ
ได้แบบมีความ sensitive สูง
มีความ sensitive สูง
ในหลายๆประเทศด้วย
มากๆบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราไปชื่นชมอะไรบางอย่างมันกลายเป็นเราไป
อืม
romanticize กับ
ใช่
ใช
กับความทุกข์ความเศร้าของแต่ละคนโดยที่เราไม่รู้ตัว
่
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า ประเด็นเนี้ยมันมันละเอียดอ่อนมันยากสิ่งที่น้องพูดออกมามันค่อนข้างครอบคลุมและดีนะ
อืม
มันก็เป็นการแสดงมุมมองที่เออก็จริงอะโลกใบนี้มันก็สุดท้ายแล้วมันก็คือยังเดินหน้าต่อไปแหละ
อืม
ใช
ใช่มึง
มันมันมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเสียโอกาสเป็น generation ที่แบบเสียโอกาสจริงๆอะน้องๆหลายคนแบบเรียนจบรับปริญญา
่ อืม
อืม
มันมันหายไปสองปีเฮียมัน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 คือแบบ
อืม lost
จริงบางคน
โอกาสในชีวิตมันรอไปเยอะอะ
อืม
เอาแค่เราไม่ได้มองประเทศอื่นนะเรามองแค่ประเทศไทยอะแล้วว่าหลายๆอาชีพอะเสียโอกาสในทางในในด้านทางประสบการณ์การทำงาน
อืม
ไปเยอะมาก
ทุกอาชีพเลยอะ
เออกับทุกอาชีพนะคิดว่าแบบ
ในหลายๆอาชีพเกือบทุกอาชีพเลยด้วยซ้ำทุกอาชีพเลยด้วยซ้ำอะเอาง่ายๆอย่างน้องนักศึกษาปีสามอย่างเงี้ยแทนที่จะได้ไปฝึกงาน
อ๋อเออใช่
แทนที่จะได้มีประสบการณ์ในเรื่องของ connection การที่เราจะได้ไปรู้จักคนใหม่ๆหรือคนที่ทำงานจริงๆหรือแบบได้มีโอกาสในการทำงาน
อยู่ๆก็จบแล้ว อืม
อืม
หรือการที่จะมีโอกาสที่ในการตัดสินใจในการเปลี่ยนงานหรือการเลือกงาน
อืม
มันหายไปทั้งหมดมัน lost ไปจริงๆแล้วมันเราเราว่ามันมัน มันเป็นยุคของ ของน้องที่อย่างที่ BTS บอกว่าเราจะต้องก้าวไปแบบเราต้องเดินผ่านไปแล้วอะ
ใช่
เออแบบ
สุดท้ายแล้วมันก็คือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกกระทบแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้
ใช่มันต้องผ่านให้ได้แล้วตอนนี้คือเราล้มมานานอะมันแบบเรา
อืม เศรษฐกิจภาพรวมมันมันล้มกันทั้งโลกเลยเนาะมันคลืนเราจำได้เลยว่าพอร์ตหุ้นแดงมากกับ
เรานั่งเฉยๆมานานเราต้องยืนใช่ ถูก
กับการที่โควิดมาครั้งแรกอะทุกคนตั้งตัวไม่ทันเลย แบบเรายังจำได้ว่าเรายังซื้อหุ้นเกี่ยวกับแบบการท่าเพิ่มอยู่เลยอะค่าระวางเรือ
Yes
เพราะตอนนั้นเราไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
อืม
เราไม่คิดว่าทุกอย่างมันจะชะงักแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ stop อะ
เอาง่ายๆตอนนั้นกูยังวางแผนกับอีดนว่ากูจะไปเยอรมันกันอยู่เลย
ทุกอย่างก็คือแบบ
อะไรบอก feel แบบ
ว้าวเจ๋ง
เรายังรู้สึกว่าเออยังไงเดี๋ยวก็หายมึงช่างมันเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวก็ผ่านไป
รอรอดูว่าเดี๋ยวก็ผ่านมึงไม่ผ่านมึง
เนาะ
แล้ว
เราก็ดันทุรังกับมันมาถึงทุกวันนี้
สิ่ง สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสังเกตได้กับการที่มันมันค่อนข้างแบบ relax มากๆคือในเรื่องของ look ของน้องที่ไปในงานอะ
อืม
เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือตัวอย่างสำหรับเราเรารู้สึกว่าคือสีผมถ้าถ้าบ้านเราเราอาจจะโดนจัดโดนด่าแล้วเรื่องการทำสีแบบที่ไม่ใช่สีธรรมชาติหรือแบบแบบ
อื ม
natural
อื
color อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ม formal มันคือความที่ออกมาจากมันไม่ใช่มาจาก
total
ใช่
มันคือ
look
มันคือ
total look
formal
เราว่ามันคือกิริยาท่าทางมากกว่า
ใช่มันคือสิ่งที่อยู่ในนี้ด้วย
สำหรับเราเรามองเรามองแบบเนี้ยมาเสมอเราเคยตั้งคำถามแล้วก็เคยมีเรื่องกับอาจารย์หรือแบบว่าเป็นคำถามที่เคยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยกับอาจารย์มาทุกครั้งแบบเพราะเราเป็นคนหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าคำว่าสุภาพมันคือกริยาท่าทางมากกว่ารูปลักษณ์ที่อยู่ภายนอกเราอะ
อืม อืม
รูปลักษณ์ภายนอกมันคือรสนิยมแล้วก็ความชอบแล้วก็ส่ไตล์ของเราอะ
ใช
ใช่
เราเราเรา
ทุกอย่าง based on
การ
กาลเทศะอะมึง
ใช
ใช่มึง
่
กาลเทศะคือจบ
ใช่คือวันนี้ถ้ามันมีกฎของคำว่าอย่างไปอันนี้ต้องใส่รองเท้าผ้าใบห้ามใส่รองเท้าแตะแล้วเราใส่รองเท้าแตะอันนี้คือสิ่งที่ผิดเพราะว่าเขามีกฎที่เราเขาขอความร่วมมือกับเราแล้วเราไม่ให้ความร่วมมือเขาเขาไม่สิทธิ์ที่จะไม่ได้ให้ไม่ให้เราเข้าไปได้แต่วันนี้คือเขาขอความร่วมมือในการใส่ชุด
อืม
formal สูทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแค่เนี้ยแล้วมันโอเคแล้วเรารู้สึกว่ามันดีมากเลยอย่างจองกุกได้เจาะจิวหรือแบบได้โชว์รอยสักหรืออะไรเงี้ยมันคือไลฟ์สไตล์อ่ะคือมันคือเรา
มันคือตัวตน
เหมือนเหมือนคนนึงอ่ะ
คือ identity อะมึง
เราเคยเราทำงานทำงานกับใครสักคนหนึ่งที่บอกว่าพี่รู้ไหมว่าตอนเราเด็กมาแล้วเราแต่งหน้าคนหนึ่งแล้วเราแต่งหน้าเขาแบบเราลบรอยทั้งหมดของเขาเรารู้สึกว่าการที่เราเด็กเรามีประสบการณ์ที่ว่าการแต่งหน้าคือการที่
Identity
ต้องปิดเออ
สร้างใหม่แล้วต้องปิดทุกอย่างหมดเว้ยตอนนั้นยังไม่เข้าใจเขาว่าแบบ flawless makeup เท่าไหร่แบบไม่ได้เข้าใจเลยเด็กๆเลยแล้วแบบตอนกี่ปีสามแล้วเราบอกว่าแล้วเขาบอกว่าพี่รู้ไหมว่าแบบรอยในใบหน้าเราอ่ะมันคือประวัติ
อืม สิ่งที่เราผ่านมา
ใช่มันคือแบบ history ในชีวิตผมนะพี่ว่าเนี่ยผมมาเคยผ่านอะไรมาบ้างมันสามารถแบบบอกได้เรื่องราวของแบบเราได้หรือแบบรอยสักหรือการทุกอย่างรอยแผลเป็นของเราอะพี่เออนั่นแหละมันคือทุกทุกอย่างในเรื่องแบบมันมีเรื่องราวอะเรารู้สึกว่า
มันคือชีวิตอะเนาะ
BTS ทุกคนเนี่ยทุกคนมีเรื่องราวเป็นของชีวิตตัวเองแล้วแบบมีทั้งความสุขความเจ็บปวดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สามารถชูโรงเป็น BTS คือความแข็งแรงอะมึง
อืม
คือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรงมากแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากแข็งแรงเหมือนเขาอะ
อืมเขาเป็นไอคอนเขาเป็นไอดอลเราได้
แบบ ใช่มึงเขาคือไอดอลจริงๆอะคือมีถ้าวันนี้เขาบอกว่าเขาแบบเขาคือใครเขาคือไอดอลจริงๆเว้ย
อืม
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำตามเขาอาจจะเด็กกว่าเราเขาอาจจะชีวิตที่มาน้อยกว่าเราอะมึง
อุ้ยไว้ย้ำ
อืม
ในหลายๆคนอะมึงแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
เขาสามารถเป็น reference ในชีวิตเราให้เรามีกำลังใจในการทำงานได้จริงๆอะไรเงี้ยเออมันคือมันแค่นี้แล้วเว้ยแล้ว
สิ่งที่เขาสร้างให้โลกไง
BTS ทำได้จริงๆแล้วว่าแบบภูมิใจอย่างที่อ้อมบอกแบบ
แรงกระเพื่อมนี่มันใหญ่เออภูมิใจ
ใช่แรง
เออ
ภูมิใจ
แล้วฉลาดด้วยนะที่ประธานาธิบดีใช้
กระเพื่อม
BTS เป็นการพูดอะ speech เนี้ย
ต้องเป็น
จะไม่ได้ฟังแค่คนใน generation ที่เป็นผู้ใหญ่
ถูกต้อง
แต่ generation เด็กแล้วก็แบบต่างชาติทุก
ใช
ทั่วโลก
generation
่
ได้ฟังแน่นอนเพราะว่าเขาจะฟังจาก
yes max
BTS แล้วมันจะกลายเป็นแบบเหมือนแบบ soft power
คลื่นที่มันจะ
ที่
อืม
กระเพื่อมไป
เข้าไปในหูแล้วเราได้ฟังไปเลยด้วย
ไม่มันคือการทำงานของซอฟต์พาวเวอร์ไง ไม่งั้นเขา
ใช่
เราว่าเนี่ยคือสิ่งที่แบบ
ต้อง
มันไม่เมืองไทยคิดหน่อยได้ไหมคะ
เอาอะไรไปคิด
ลองลองดูหน่อยค่ะ
คาดหวังอะไร
หน่อยนะที่ไม่ใช่บอกว่าที่ที่ไม่ใช่ไปบอกเขาว่าแบบสบายดีไหมคนน้ำท่วมกูจำได้นะ
โลกมันถึงไหนแล้ว ไม่รู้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 
ไม่ไม่กูจำไม่ได้สุดที่ไปไปดูคนน้ำแบบไปไปไปเยี่ยมคนน้ำท่วมแล้วถามว่าเป็นไงสบายดีไหม กูจำนะ <laughs> ขอร้อง
อีเวน
เออ
ขอร้อง ขอร้องค่ะไปเถอะค่ะก่อนที่กูจะหัวร้อน
จบคลิปด้วยความ แบบหัวร้อนแล้วทุกคน มองประเทศเขาแล้วก็หัน
ฝนตกเลยอ่ะ
หันมองประเทศเราแล้วก็อึบ
เออ
เป็นกำลังใจให้ทุกคน เนาะ
หวังว่าเราจะได้ welcome ชีวิตใหม่
ใช่หวัง
จริง
จริงๆจังๆอย่างรวดเร็ว
ว่าเราจะได้ welcome ตามที่พี่นำจุน
เนี่ย
เออ
พูดสักที
ฝนฝนตกกันเนี่ยชำระความชิบหายคนในประเทศนี้ไปให้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นกำลังใจให้
เออ
เนาะ
น้องทุกคนที่รู้สึกว่ามัน
ไม่เหลืออะไรเนาะ
มันไม่เหลืออะไร เออ เป็นกำลังใจให้จริง ๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้
ครับ
ครับ
นะ แล้วมารอลุ้นกันว่าพุธหน้าเราจะมาทำคอนเทนต์อะไรของบางทันนะคะสุดท้ายนี้ก็จากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
มาอะไร ครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก สาม ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel.
สำหรับวันนี้พวกเรา สาม คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
รุยบ้าง